รายงานสรุปผลการปฏิบัติงาน กศน.อำเภอโพทะเล ประจำเดือนพฤศจิกายน 2565
งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน
วันที่ 31 ตุลาคม 2565 เข้าร่วมโครงการประชุมปฏิบัติการการตรวจสอบข้อมูลนักศึกษาลงทะเบียนเรียนภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 โดยมีท่านวิรัต สามัคคี ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดพิจิตร เป็นประธานในที่ประชุม ณ ห้องประชุมเลื่อมลาวัลย์ สำนักงานกศน.จังหวัดพิจิตร ซึ่งสถานศึกษามีผู้ลงทะเบียนจำนวน 528 คน วันที่ 31 ตุลาคม 2565 สถานศึกษาดำเนินการจัดกิจกรรม ไวท์โซน สถานศึกษากศน.ปลอดสารเสพติด โดยมีนักศึกษากศน.เข้าร่วมกิจกรรม ณ กศน.ตำบลพนง อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร วันที่ 8 ถึง 10 พฤศจิกายน 2565 กศน.ตำบลทั้ง 11 ตำบล ดำเนินการจัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษา โดยครูชี้แจงเรื่องการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 การลงทะเบียน การประเมินการรู้หนังสือ และตรวจสุขภาพเบื้องต้นนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 โดยมีอสม.ซึ่งเป็นอาสาสมัคร กศน.ตำบล ให้ความอนุเคราะห์ในการตรวจสุขภาพเบื้องต้นของนักศึกษา และสนับสนุนการจัดกิจกรรม
งานส่งเสริมการรู้หนังสือ
กศน.อำเภอโพทะเล จัดตั้งกลุ่มส่งเสริมการรู้หนังสือ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 มีผู้ลงทะเบียนเรียนจำนวน 140 คน
กิจกรรมแนะแนวช่วยเหลือผู้เรียน
ครูติดตามเยี่ยมบ้านนักศึกษา และแนะแนวการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น และรับฟังปัญหาของผู้เรียนด้านสุขภาพ ด้านครอบครัว ด้านเศรษฐกิจและสังคม สำหรับให้คำแนะนำแก้ปัญหาที่ถูกต้องให้แก่นักศึกษา กศน.ตำบลทั้ง 11 ตำบล
งานการศึกษาต่อเนื่อง
กศน.อำเภอโพทะเล เข้าร่วมรายงานการพิจารณาผลิตภัณฑ์สินค้า กศน.พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ 2566 ของกลุ่มอาชีพอุปกรณ์คลายนิ้วล็อกจากผักตบชวา ของกศน.ตำบลท้ายน้ำ วันที่ 9 พฤศจิกายน 2565 ณ ห้องประชุมเลื่อมลาวัลย์ สำนักงานกศน.จังหวัดพิจิตร ครูประชาสัมพันธ์ภาระงานศึกษาต่อเนื่อง และสำรวจความต้องการเรียนอาชีพ โดยผ่านการประชุมของเครือข่าย เช่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประชุมหมู่บ้าน ร่วมกับผู้นำชุมชน
งานการศึกษาตามอัธยาศัย
จำนวนสมาชิกห้องสมุดประชาชน สมัครสมาชิกใหม่ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 จำนวน 21 คน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคม ถึง 17 พฤศจิกายน 2565 จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุด บริการแนะนำการใช้ห้องสมุด บริการตอบคำถาม และช่วยค้นคว้า บริการยืมคืนให้กับผู้ใช้บริการ วันที่ 14 พฤศจิกายน 2565 จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่าน QR Code วันที่ 17 พฤศจิกายน 2565 กศน.ตำบลท่าเสา ครูกศน.ตำบลทุ่งน้อย ครูกศน.ตำบลท่าขมิ้น และครูกศน.ตำบลโพทะเล ดำเนินการจัดกิจกรรมจัดสร้างแหล่งเรียนรู้ในระดับตำบล พัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยี ให้แก่ประชาชนทั่วไป สมาชิกกลุ่มอาชีพ นักศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทั้ง 4 ตำบลของอำเภอโพทะเล ณ กศน.ตำบลท่าเสา กศน.ตำบลทุ่งน้อย กศน.ตำบลท่าขมิ้น และกศน.ตำบลโพทะเล
งานแผนงานโครงการ
วันที่ 2 พฤศจิกายน 2565 ผู้บริหารสถานศึกษา ประชุมครู บุคลากรของสถานศึกษา ติดตามการดำเนินงานและวางแผนใช้จ่ายงบประมาณ ประจำปี 2565 ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร
งานบุคลากร
วันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 กศน.อำเภอโพทะเล ต้อนรับการนิเทศติดตามสรุปผลของการดำเนินงานของสถานศึกษาประจำปีงบประมาณ 2565 จากท่านนิรัตน์ สามัคคี ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดพิจิตร พร้อมด้วยคณะนิเทศติดตาม เพื่อให้ขวัญกำลังใจแก่บุคลากร พร้อมกับมอบนโยบาย จุดเน้น การดำเนินงานให้คำแนะนำแนวทางการปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน ณ กศน.อำเภอโพทะเล ห้องสมุดประชาชนอำเภอโพทะเล และกศน.ตำบลท่าบัว อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร วันที่ 9 พฤศจิกายน 2565 ผู้บริหารพร้อมด้วย นายพงเทพ อินทนู ครูผู้ช่วย นางสาวสุนิสา จันขวาง นางลัคนา เพชรเหล็ก นางสาววรรณิสา เขียวเทียน ครูอาสาสมัคร เข้าร่วมโครงการติดตามผลการดำเนินงาน การเงิน บัญชี พัสดุ สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดพิจิตร ณ โรงแรมมีพรสวรรค์แกรนด์โฮเทล รีสอร์ท จังหวัดพิจิตร วันที่ 16-17 พฤศจิกายน 2565 ผู้บริหารพร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมประชุมโครงการประชุมปฏิบัติการ สรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2565 และชี้แจงร่างนโยบาย และจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน. ปีงบประมาณ 2566 ณ โรงแรมเชียงคาน ริเวอร์เมาน์เทน อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ระหว่างวันที่ 7-17 พฤศจิกายน 2565 กศน.อำเภอโพทะเล ดำเนินการรับสมัครพนักงานบริการ ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ กศน.อำเภอโพทะเล
งานภาคีเครือข่าย
ที่ 28 ตุลาคม 2565 นางสาวนพรัตน์ เครือกัด ครูกศน.ตำบลท่าบัว และนางลัคนาเพชรเหล็ก ครูอาสาสมัคร เข้าร่วมโครงการเยี่ยมเสริมพลังสร้างสังคมไม่ทอดทิ้งกัน ชมรมผู้สูงอายุพลังบวรโพทะเล ปีที่ 1 ครั้งที่ 8 ณ วัดท่าบัว หมู่ที่ 4 วันที่ 2 พฤศจิกายน 2565 นายพงเทพ อินทนู ครูผู้ช่วย เข้าร่วมประชุมประจำเดือน คณะกรรมการบริหารงานอำเภอแบบบูรณาการ กบอ. หัวหน้าส่วนราชการ และกำนันผู้ใหญ่บ้าน ครั้งที่ 11 2565 และนางสาวพรพิมล สิงห์ดา ครูกศน.ตำบลทนง เข้ารับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด เป็นสารสนเทศชุมชนต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต วันที่ 7 พฤศจิกายน 2565 นางฉวีวรรณ ยิ่งสูง ครูอาสาสมัคร พร้อมด้วยนางสาวกิตยา มูคำ ครูกศน.ตำบลวัดขวาง ร่วมบริจาคสิ่งของ เนื่องในงานวันลอยกระทง วัดพร้าว ตักไข่การกุศล เพื่อสนับสนุนเด็กและเยาวชน ในชมรม To Be Number One ตำบลวัดขวาง จัดกิจกรรมหารายได้ช่วยเหลือ และสนับสนุนจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้แก่ครอบครัวผู้ป่วยติดเตียง ในชุมชน ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวัดขวาง วันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 นายพงเทพ อินทนู ครูผู้ช่วย และนายวสันต์ แผ่นผา ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมงานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2565 ณ วัดโพทะเล วันที่ 10 พฤศจิกายน 2565 นางสาวกิตยา มูคำ ครูกศน.ตำบลวัดขวาง เข้าร่วมประชุมประจำเดือน เวทีปรับทุกข์สร้างสุขของตำบลวัดขวาง ได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์ข่าวสารของสำนักงานกศน.จังหวัดพิจิตร สำรวจความต้องการด้านการฝึกอาชีพ เพื่อวางแผนการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ไตรมาสที่ 1 ถึง 2 ประจำปีงบประมาณ 2566 การเตรียมการรับการประเมินมาตรฐานกศน.ตำบล และร่วมรับฟังข่าวสาร ประชุมชี้แจง วางแผน แก้ไขปัญหาชุมชน ณ ศาลาอเนกประสงค์ หมู่ที่ 2
กิจกรรมอาสาสมัคร กศน.
อาสาสมัครกศน.ตำบลวัดขวาง และอาสาสมัครกศน.ตำบลท่าขมิ้น ร่วมกับครูกศน.ตำบล พัฒนากศน.ตำบล เพื่อให้มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมเอื้อต่อการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง วันที่ 7 พฤศจิกายน 2565 นางสาวสุชาวดี เศรษฐสุข ครูกศน.ตำบลท้ายน้ำ ร่วมทำกระทง เพื่อไปถวายวัดเนื่องในวันลอยกระทง ร่วมกับอาสาสมัครกศน.ตำบลท้ายน้ำ นักศึกษากศน.ตำบลท้ายน้ำ ผู้นำชุมชน และประชาชน ณ วัดเนินโพ หมู่ที่ 4 ตำบลท้ายน้ำ วันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 นางสาวพรพิมล สิงห์ดา ครูกศน.ตำบลทนง นำขนมไปมอบให้หมู่บ้าน และทำกระทงเพื่อไปถวายวัด เนื่องในวันลอยกระทง ร่วมกับอาสาสมัครกศน.ตำบลทนง นัก